เลือกดูได้เลยนะคะ
ป๊าป๊าหนูอยากได้ตัวนี้ค่ะแม่ค้าค่ะตัวอ่ะตัวนี้เพิ่มค่ะแม่ค้า
ได้ค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้สักครู่นะคะ
ได้ค่ะป๊าป๊าเจ็ดตังค์เลยค่ะ
โอ้ยคนจะแน่นร้านอะไรนักหนา คิดว่าพูดดีแล้วจะขายได้ทุกวันหรือไง
ก็ลูกค้าเขาก็อยากได้เสื้อผ้าสวยๆพร้อมคนขายที่ไม่กัดเขาเนี่ยสิจ๊ะ ฮะ เงินในบัญชีหายไปเกือบหมด โดนมิจฉาชีพหลอกแน่ๆเลย ไม่มีเงินหมุนแล้ว แล้วร้านเสื้อผ้าของเราจะไปยังไงต่อ
<laughs> สมน้ำหน้ากรรมของคนขายดีดี ทีนี้ก็หมดตัวแล้วสิยะ <laughs>
โอ้ย โอ้แม่หนู หนูพอจะมีเงินค่ารักษาพยาบาลบ้างไหม
ไปไปไปที่นี่ไม่ใช่โรงทานมาขออะไรนักหนา
นี่ค่ะ
ให้ลุงเหรอหนู
ลุงเอาไปเถอะค่ะ อย่างน้อยก็ให้ลุงได้รักษาตัว
สิ่งนี้จะช่วยให้เจ้ากลับมารุ่งเรืองและปลอดภัย
อะไรเนี่ย โอ้โห มือถือใหม่ โห ไถ TikTok ก็ลื่นสุดๆ แบบนี้ไลฟ์ขายของได้อีกแน่นอน สีชมพูหมดค่ะ ตอนนี้จะเหลือเป็นสีดำนะคะ เป็นลายจุด แล้วก็จะมีสีฟ้า เลือกดูได้เลยนะคะ ลูกค้า
มีไซส์นี้ไหมคะ
จ้าโอ้ยตัวนี้มีค่ะ ไลฟ์วันนี้พอใช้ Samsung Galaxy เอ หนึ่งเจ็ด ห้า จี ลื่นปลื้ดไม่มีสะดุด กดรับออเดอร์รัวๆ ไม่มีหลุดเลย
ชิทำไมมันฟื้นตัวเร็วจัง คราวนี้แกต้องสวยแน่ๆ
ลิงก์ปลอมอีกแล้วเหรอ Samsung Galaxy เอ หนึ่งเจ็ด ห้า จี เขามีโหมดป้องกันมิจฉาชีพ บล็อกอันตรายจากแอปลิงก์หรือ ยู เอส บี อัตโนมัติ แค่กดเปิดตรงนี้เลย แค่นี้ไม่มีโดนหลอกอีกแน่นอน
เฮ้ยลูกค้าไม่เข้าเลยสักวันอะไรกันเนี่ย
นี่แหละค่ะ ความต่างของคนขายจริงใจกับคนคิดตลบตะแลง นี่เธอมาใช้ Samsung Galaxy เอ หนึ่งเจ็ด ห้า จี บ้างสิ เผื่อจะเริ่มทำมาหากินสุจริตสักที
ก็ได้ก็ได้ ชาตินี้จะขอลองสักที ได้ค่ะ เหลือเหลือลายละตัวเลยค่ะเหลือลายละตัว
ใช่ค่ะ ตัวนี้สีสวยนะ
ไม่มีค่ะ เหลือสองสีนี้เลยค่ะ
เลือกดูได้เลยนะคะ
นี่เลยถ้าใส่คู่กับ
เย้ เรียนจบแล้วพลาเย้
มิทีนเธอเป็นอะไร
เราคิดถึงพวกเธอไม่อยากเรียนจบเลย
ไม่เป็นไรนะมิทีน เดี๋ยวเราค่อยมานัดเจอกันก็ได้
ไปเดี๋ยววันนี้เราไปฉลองกัน
ตลอดงี้เลย
มาล่าท่านไปเลย
มาล่า นี่ไง หมาล่าทั่งร้านดังระดับตำนานเขามาเปิดที่บึงกาฬแล้วนะ ร้านอยู่แถวสี่แยกไฟแดงตรงข้ามโทรคมนาคมแห่งชาติเยื้องๆโรงเรียนบึงกาฬเขาจะเป็นแบบตักเองขีดละ ยี่สิบเก้า บาท อยากกินอะไรเยอะแค่ไหนก็สามารถตักได้เลย
วัตถุดิบ
มีให้เลือกเยอะมากที่สำคัญมีคุณภาพสะอาดสดใหม่ทุกอย่างเลย พวกเราก็ตักกันไปเยอะเลยค่ะ เพราะมีแต่ของน่ากินทั้งนั้น แล้วอีกอย่างเพิ่งเลิกเรียนก็เลยหิวมากหน่อย น้ำซุปของเขามีให้เลือกหลายแบบมาก พวกเราเลือกไม่ถูกเลย วันนี้ก็เลยจัดไปเลยจ้ะแปดน้ำซุปเบาๆไหนๆได้มาแล้วก็ต้องลองชิมให้หมด
ใน
เขามีน้ำจิ้มงาและน้ำจิ้มสุกี้ถ้วยละ สิบ บาท ตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องปรุงพริกหม่าล่า ชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากจัดจ้านแค่ไหนก็จัดไปเลยค่ะนี่สเต็ปการปรุงของพี่มิทีนบอกเลยว่าแซ่บมาก
นี่
และนี่ก็เป็นน้ำซุปทั้ง แปด อย่างที่เราสั่งมา มีทั้งหม่าล่าเย็นตาโฟ หม่าล่าแห้ง หม่าล่านม หม่าล่าน้ำดำ แล้วก็อีกหลายอย่างเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างบรรยากาศในร้านสะอาดกว้างขวางมีแอร์เย็นสบาย
บรรยากาศ
ส่วนเรื่องวัตถุดิบและรสชาติไม่ต้องพูดถึงเอาไปเลยค่ะ สิบ เต็ม สิบร้านหม่าล่าที่จะต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน
เป็น
ตอนหิวตักแบบไม่ลืมหูลืมตา เป็นไงล่ะ กินไม่หมดได้ห่อกลับบ้านเลยค่ะใครที่อยู่บึงกาฬแล้วไม่มากินถือว่าพลาดมาก
ใคร
ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่ม มากันเยอะๆนะคะ ไม่ต้องร้อง
เราไม่ได้ร้องเพราะคิดถึงพวกเธอ
แล้วลองทำไม
เราร้องเพราะหมาล่าทั่งมันอร่อยมาก เจ้ากู้ยายพี่
อิ๋วตอนเย็นเราไปกินบุฟเฟ่กันไหม
อิวไม่ได้ไปหรอกช่วงนี้อิวต้องเก็บเงิน
เฮียไฮสวัสดีค่ะ อิ๋วอิ๋วเอาน้ำเย็นมาให้เฮียไฮหน่อยลูก
น้ำค่ะเฮีย
เอ้าพนักงานใหม่เหรอเจ๊ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เพิ่งมาทำงานได้อาทิตย์เดียว อายุยังน้อยๆอยู่เลย แต่ขยันตั้งใจทำงานมาก
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงขายดีไหมเจ๊
ว่าจะสั่งผลิตเพิ่มอีกหนึ่งพันลัง
เดี๋ยวเฮียจัดการให้
นี่พอลล่าเฮียคนนั้นเป็นใครเหรอ
เฮียเจ้าของโรงงานที่เราสั่งผลิตยาทาหน้ายางด้วยนี่แหละ
อ๋อ คนนี้เหรอ เฮียไฮสวัสดีค่ะ
เอ้านี่เด็กร้านเจนกนี่
คือว่าหนูอยากสั่งผลิตยาทาหน้ายางเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ
<laughs> ความคิดดีนี่แล้วจะสั่งผลิตกี่ลังละหนู
สักสองร้อยลังได้ไหมคะ
โอ้ยแม่หนูเขาสั่งผลิตกันทีละเป็นพันลังเลยนะ
หนูมีเงินทุนเท่านี้ค่ะ งั้นไม่เป็นไร หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียขอคิดดูก่อนนะหนู
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะเฮีย หนูจะรอฟังข่าวดีนะคะ
เฮียคิดว่าชื่อนี้แหละ ที่เหมาะกับเขาหนูหนูเดี๋ยวก่อนเฮียตัดสินใจแล้วนะเฮียจะทำยาทาหน้ายางชื่อแบรนด์โขงอายให้หนู
โขงอาย
โขงอายความหมายคือดวงตาแห่งแม่น้ำโขงชื่อนี้เฮียรักและชอบมากเลยนะเฮียให้ชื่อนี้กับหนู
นี่เหรอ ร้านมหาโชคเจ้าของแบรนด์ของอาย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ อิ๋ว
มิทีน
สบายดี นี่บอเจ๊อิ๋วมหาโชค
เออ ใช่ค่ะ
เฮ้ย อย่าบอกนะโขงอายเป็นแบรนด์ของเธอเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
เห็นเขาบอกว่าแบรนด์ของอายไซดี มีคุณภาพแบรนด์เราอยากเป็นตัวแทนของอายไปขายที่ฝั่งลาว
เจ๊อิ๋วฮับตัวแทนจำหน่ายอยู่หวาคอยอยากเป็นตัวแทนเอาเครื่องไปขายฝั่งพุ่น
ยินดีมากๆเลยจ้า
ข่อยได้ยินชื่อแบรนด์ของอายมาโดนแล้ว เลยอยากมาพ้อน่ะเจ้าของแบรนด์โตจริง มื้อนี้ได้พ้อแล้วเป็นบุญตาหลายหลาย
ยินดีกับความสำเร็จของอิ๋วด้วยนะ เธอเก่งมาก
ขอบคุณนะ วันนี้อิ๋วขอสร้างแบรนด์ของตัวเอง แบรนด์ที่มีทั้งความรัก ความตั้งใจ และความเชื่อมั่นว่าเป็นสูตรที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องชาวสวนยาง ตั้งแต่เห็นขวด อิ๋วขนลุกเหมือนมีองค์พญานาคมาบอกว่าใช่เลย นี่แหละโขงอาย
ตามฉันมาเร็วๆ
นี่เหรอ ทางเข้าบ้านบ้านน้องผมอ่ะ มีแต่ป่าอย่างเงี้ยเหรอ ทางเข้าบ้านอ่ะ
ก็นี่แหละเต่ามันอยู่ตัวคนเดียวมันเป็นเด็กกำพร้าว่าแต่ทำไมคุณถึงรู้จักเต่าล่ะ
เราเป็นน้องไซผมครับ
น้องชาย
นิวพรุ่งนี้เราเดินไปเรียนด้วยกันอีกนะ
อืมแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ
เฮ้ย คุณเป็นใครมานั่งอยู่บ้านผม
เอ้าเต๋าพี่มารับน้องไปอยู่เมียงนอกด้วยกัน
ฮะ จะมารับผมไปอยู่เมืองนอก แล้วพี่เป็นใครครับ
เราเป็นพี่ไซคนละแม่กับนายพ่อสั่งเสียให้นายไปอยู่เมียงนอกกับพี่อยู่ที่เมียงนอกนะ
ไปอยู่เมืองนอก
พี่พรนิวไปเรียนก่อนนะ
เอ้าไม่รอไปพร้อมพี่เหรอ
เต๋า วันนี้เธอไม่ไปเรียนเหรอ
เราลาออกแล้ว เราจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศกับพี่
ต่างประเทศ
เธอรอเราได้ไหม เราเรียนจบเราจะมาหาเธอ อ่ะ เธอเก็บไว้นะ
เต๋า เธอไม่ต้องไปได้ไหม
เดี๋ยวเร็วๆเดี๋ยวตกเที่ยง
เต๋า เรียนจบแล้ว เธอบอกเธอจะกลับมาหาเรา เธอคงลืมแล้วสินะ
ทำไมนั่งใจลอยคิดถึงใครอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ คุณเข้ามาได้ยังไงคะ เต๋า
ผมกลับมาตามสัญญาแล้วครับ
เออครับ อันตื่นมากินข้าวเลยครับครูซื้อข้าวมาให้
ก็ไม่หิว
พ่อครับพ่อไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะครับ
อาคังไปหาอาบน้ำไปลูกไปเดี๋ยวครูจัดการเอง คุณพ่อคะไม่หิวก็ต้องกินค่ะทำเพื่อลูกนะมาค่ะเดี๋ยวคุณครูป้อน
คุณครูทำอะไรครับ
ครูจะเก็บห้องให้น่ะเห็นมันรกมากเกินไป
ทำไมคุณครูใจดีจังครับ
เดี๋ยววันนี้นอนที่นอนสบายๆนะเดี๋ยวครูทำให้ คุณพ่อคะเสียใจได้แต่อย่านานนะคะต้องเข้มแข็งเพื่อลูกเดี๋ยวคุณครูกลับก่อนนะคะอาคังครูกลับก่อนนะลูก อาคังกินข้าวหรือยังลูกครูซื้อข้าวมาให้แล้วพ่อเป็นยังไงบ้างล่ะ
ดีขึ้นแล้วครับคุณครู
วันนี้มันหยุดเดี๋ยวครูพาไปเที่ยวห้างไปไหมคุณพ่อไปด้วยกันไหมคะจะได้คลายเครียด
พ่อไปด้วยกันนะครับผมอยากไปนะครับ
เต๋าพาเขาไปเที่ยวห้างบ้างสินานแล้วนะที่ตัวเองไม่พาเขาไปไหนเลยอะคุยกับใครน่ะ
อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวนี้มีความลับเหรอเอามาดูเดี๋ยวนี้เลยนะคุยกับใครเอามาดู
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เธอคุยกับผู้หญิงเหรอเธอทำแบบนี้ได้ยังไงฮะเธอทำแบบนี้ได้ยังไง
อย่ามายุ่ง งี่เง่าน่ารำคาญ
เธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนไป
เราก็เป็นคนแบบนี้แหละเบื่อง่าย
สนุกไหมอาคัง
<laughs>
เดี๋ยววันหลังครูพาไปใหม่นะลูก
ขอบคุณนะคุณครูที่ดีกับลูกผมขนาดนี้
อาคังเป็นลูกศิษย์ของฉันลูกศิษย์มีปัญหาฉันอยู่เฉยไม่ได้หรอกค่ะ ครูกลับก่อนนะบ๊ายบายอาคัง
พ่อครับผมอยากได้คุณครูเป็นแม่
พูดอะไรอะคัง
ก็คุณครูใจดีนะครับพ่อนะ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 ครับพ่อ
เอาคุณพ่อสวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับ
พอดีเลยฉันซื้ออันนี้มาฝากอาคังฝากไปให้อาคังหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ครูจะรังเกียจไหมครับถ้าคุณครูเป็นแม่คัง
แม่ ยังไงเหรอคะ
ก็มันเป็นแฟนผมเองครับ
อุ๊ยนี่คือวิธีจีบสาวของคุณเหรอคะตรงเกิน
ผมเป็นคนพูดที่ไม่ค่อยเก่งนะแต่ผมรักบทใจนะครับ
เป็นความต้องการของคุณหรือว่าอาคังคะ
ทั้งผมทั้งอาคังครับ
ตกลงก็ได้ค่ะ
โลกมักจะเบี่ยงคนที่ไม่ใช่มาก่อนคนที่ใช่เสมอ